สวัสดีครับผมสุริยาหารชัยจากบริษัทไทยโกโทสิกครับ วันนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการราดสารมะม่วงมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ครับก่อนอื่นเลย ก็จะแนะนำเรื่องการราดสารปกติโดยทั่วไป เราจะใช้ สารผงแล้วก็ผสมกับน้ำแล้วก็ราดตรงโคนนะครับ ทีนี้ ถ้าไม่มีการราดน้ำซ้ำ ในวันต่อๆมานะครับสารจะขึ้นต้นได้ช้ามากและบางทีขึ้นต้นได้ไม่หมดนะครับ ถ้าไม่มีฝนมาช่วยยิ่งหนักเลย สารก็จะถูกดินยึดไว้จับไว้นะครับ ทำให้สารเนี่ยขึ้นขึ้นต้นไม่ได้เข้าทางรากไม่ได้ ครับเป็นปัญหาที่ว่าทำไมสารขึ้นไม่พร้อมกันหรือทำไม อั้นตาดอกแล้วมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ทีนี้วิธีคือวิธีแรกคือการไล่น้ำการไล่น้ำคือ หลังจากวันที่ราดสารไปแล้วให้นับวันวันเว้นวัน ให้ได้สักสิบครั้งนะครับไล่น้ำตรงโคนที่เราราดสารแพคโคลงไป เพื่อเพื่อกระตุ้นให้สารแพคโคละลายเพื่อไม่ให้มันจับกับดิน ถ้าจับกับดินแล้วปุ๊บตรงบริเวณที่เราราดปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งครับดินตรงนั้นจะแข็ง ครับผมอันนี้ปกติโดยทั่วไป สูตรที่ใช้น้ำในการในการไล่ ไล่วันเว้นวันนะครับ ทีนี้สูตรของบริษัทไทยโกจะมีสินค้าตัวหนึ่งที่จะแนะนำคือ ตัววินิก้าสุพรีมโก วินิก้าสุพรีมโกเนี่ยวิธีใช้ในการผสมกับสารคือ ให้เตรียมน้ำไว้ หนึ่งพัน ลิตร แล้วก็นำวินิก้าสุพรีมโกหนึ่งลิตรเทผสมกับน้ำก่อน พอผสมได้เสร็จปุ๊บก็เอาน้ำที่ผสมแล้วเนี่ยมาผสมกับสารผง นะครับผสมแล้วเสร็จปุ๊บก็เอาไปราดตรงโคน ครับข้อดีของวินิก้าที่ทำอย่างนี้คือ มันจะเป็นตัวนำพาเข้าทางรากแล้วขึ้นต้นได้ไวนะครับช่วยอั้นตายอดได้ไว เวลาดึงดอก ดอกจะออกได้พร้อมกันนะครับ ข้อดีของวินิก้าก็คือช่วยนำพาสารขึ้นต้นได้ได้เร็ว ทีนี้พอราดเสร็จปุ๊บพอได้ พอราดเสร็จปุ๊บเนี่ยผสมน้ำวินิก้าเสร็จปุ๊บก็ทำเหมือนเดิมครับวันเว้นวันแต่ทีนี้ไม่ต้องผสมวินิก้าก็คือใช้น้ำเปล่าเนี่ยครับไล่เลย ไล่ไล่วนวันเว้นวันวันเว้นวันให้ได้สักสิบครั้ง นะครับทีนี้สารจะขึ้นต้นได้เร็วมากแล้วก็มันจะมีปัญหาตกค้างในดินน้อยมากนะครับเพราะว่าสารถูกนำขึ้นต้นไปแล้วโดยวินิก้าสุพรีมโกนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจหรือผู้ชมท่านใดสนใจนะครับติดต่อที่เบอร์โทรหลังคลิปนี้หรือจะติดต่อผ่านทางบริษัทไทยโกโทสิกก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอแนะนำ เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ